สวัสดีค่ะ ปูไปรยานะคะ วันนี้ปูมาถ่ายภาพนิ่งโฆษณา Snail White Mist ค่ะ Snail White Mist มีส่วนผสม พิษงูเมือกหอยทากมันจะทำให้ผิว ตึง ใส ชุ่มชื้นตลอดทั้งวันค่ะ
Looking in the mirror, looking back, a look of wild living.
ก็ Snail White Mist สามารถใช้ได้ก่อนทาครีมก็ได้นะคะ หรือว่าหลังแต่งหน้าแล้วรู้สึกว่าอยากจะให้เครื่องสำอางติดทนนานก็ฉีดได้ค่ะ หรือไม่ช่วงนี้อากาศร้อนอยากชุ่มชื้นก็ฉีดได้เหมือนกันค่ะ
It's more than you wanted before. So keep it on.
ปูชอบอะไรที่ เบาไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรใช้แล้วรู้สึกไม่แพ้ ผิวชุ่มชื้น รู้สึกเด็กค่ะชอบ
Howling at the future, won't you be fast and full? All the noise and high cross veins you got in you. Send your love on a rampage, give her everything you got.